ร้องไม่เป็นนะนัว
ร้องไม่เป็นนะปุยอะ
ได้ยินเหรอ นี่ดังสุดแล้วนะ
ได้ยิน
ยัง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  ของโน่นอะไรไม่ได้เมื่อกี้มันเขียนว่าอะไรนะ
เขาบอกว่าพี่โน่ไม่ได้ทำตามกฎในกลุ่มอะไรก็ไม่รู้
ทำผิดอะไรไม่รู้ อืม
ชอบแหกกฎเหรอเราอะ
ไม่ อ้ายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีน้องฮักอ้ายบอใช่ปะ
กะฮักคือกันละเนาะคันน้องบ่ฮักคงบ่กล้าเว้า
เจ้าคนชั้นสูงเปรียบดังนกยูงอ้ายมันนกเจ้า
เศร้าสารเลวตาอย่าเว้าแบ่งชนแบ่งเผ่าเฮาคนคือกัน
คันเว้าจังสันก็ยืนให้ยืนยันได้บ่นอนาง
ให้ลีลาวดีเฮ็ดหยังเว้ามาอยากฟังสิเฮ็ดให้ผ่าน
หอมแก้มอ้ายบ่
เฮ้ยก็อายคนนะไผสิกล้าปานนั้น
เห็นบ่ล่ะเจ้าบ่ฮักกันแค่ให้หอมยังบ่เฮ็ดให้
น้องสิหอมก็ได้
ไม่เป็น
แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
อ้ายสิหอมข้ามวันข้ามคืน
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
อ้ายคนต่ำต้อยได้ฮักกับเจ้าไว้ไว้ยัน ไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้
ปากหวานเป็นให้น้องกะหักอายยอมตายน้ำพี่
อ้ายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีอ้ายเว้าจากใจ
อีหยังนะบ่ชัดเว้าไหมเลวัดหักไผเว้าไหมเดี๋ยวนี้
ตั้งใจฟังเด้ออ้ายฮักผู้สาวชื่อลีลาวดี
ยับเข้ามา มีแนวบอกพี่ผู้บ่าวลีลาวดีชื่อ เรวตา
คือบอกเลยนะน้องเพิ่งฟังเมื่อกี้นี้เองอ่ะเพิ่งฟังเมื่อกี้นี้อ่ะ
หนูฟังตอนขับรถมา
เรายิ่งเป็นภาษาที่ ไม่ได้คุ้นด้วย ด้วยสำเนียงอะไรอย่างเงี้ย
ปกติคุณภาษาอะไรคะ
ผมได้ทุกภาษา
อียา
ไอ้ท่อนกลางอ่ะพี่ไม่ได้สำเนียงไม่ไม่ได้เมโลดี้ก็เลยแบบไม่ได้อ่ะ
น้องสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
ไอ้สิหอมข้ามวันข้ามคืน
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้คนตำต้อย
ตั้มต้อย ได้หากับเจ้าบ่ยาน
ได้ฮักกับ ได้ฮักกับเจ้าบ่ย้านความตาย
จังแม่นเพิ่นปากหวานเป็นให้น้องกะหักอายยอมตายน้ำพี่
ไอ้ฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีไอ้เว้าจากใจ
ยังนะบ่ชัดเว้าไหมเลวัดทักไผเว้าไหมเดี๋ยวนี้
ตั้งใจฟังเด้อไอ้ฮักผู้สาวชื่อลีลาวดี
ยับเข้ามา มีแนวบอกพี่ผู้บ่าวลีลาวดี ชื่อเรวตา อันนี้วิชาต้องพูด
อ๋อพูดเหรอแม่นบ่น้อว่าวอีหลีในแม่ ไม่รู้อะไรวะเฮ้ยมีมีอีกเหรอ ครับผม
มาค่ะ
อันนี้เรา ไอ้ฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีน้องฮักอ้ายบ่
กะฮักคือกันละเนาะคันน้องบ่ฮักคงบ่กล้าเว้า
เจ้าคนชั้นสูงเปรียบดังนกยูงอ้ายมันนกเจ้า
เศร้าสาเลวตาอย่าเว้าแบ่งชนแบ่งเผ่าเฮาคนคือกัน
คันเว้าจั่งซั้นก็ให้ยืนยันได้บ่น้อนา
ให้ลีลาวดีเฮ็ดหยังเว้ามาอย่าฟังสิเฮ็ดให้ทาน
หอมแก้มอ้ายได้บ่
อุ๊ยกะอายคนเนาะไผสิกล้าปานนั้น
เห็นบ่ล่ะเจ้าบ่หากันแค่อ้ายให้หอมยังบ่เห็นใช
น้อ่งสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
ไอ้สิหอมข้ามวันข้ามคื
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
น ไอ้คนต่ำต้อยได้ฮักกับเจ้าบ่ย้านความตาย
จังแม่นเพิ่นปากหวานเป็นไห้น้องกะฮักอายยอมตายนำพี่
อ้ายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีอ้ายเว้าจากใจ
อีหยังนะบ่ชัดเว้าไหมเลยว่าฮักไผเว้าไหมเดี๋ยวนี้
ตั้งใจฟังเด้ออ้ายฮักผู้สาวชื่อลีลาวดี
ยับเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้บ่าวลีลาวดีชื่อเรวตา โอเคเนาะ
ต้องต้องให้อภัยเพราะว่าแต่ว่าสำเนียงนะเรื่องสำเนียง
โอเคค่ะ